สวัสดีครับ พบกับช่วงรู้ทันทองมองทันเทรนกับ YLG ครับ สำหรับวันนี้เรามาคุยกันเกี่ยวกับการปรับเปลี่ยนนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐนะครับ ปัจจัยที่จะมากำหนดในส่วนของการปรับเปลี่ยนนโยบายการเงินของ FED ก็ต้องมาจากทิศทางตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐนะครับ ถ้ามีการเปิดเผยหรือมีการรายงานตัวเลขเศรษฐกิจออกมาค่อนข้างดี ปัจจัยดังกล่าวจะเร่งให้ FED มีการถอนมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจออกไป หรือว่าลดในส่วนของวงเงิน QE ลงนะครับ แน่นอนครับในหลายสินทรัพย์ ไม่ว่าจะเป็นทองคำแล้วก็ทิศทางตลาดหุ้น ไม่ว่าจะเป็นหุ้นตลาดหุ้นสหรัฐ ตลาดหุ้นไทย ก็มีโอกาสปรับฐานแล้วก็มีโอกาสอ่อนตัวลงนะครับ ปัจจัยดังกล่าวจะถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กลับเข้ามาส่งผลต่อการลงทุนในตลาดเงินตลาดทุนนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าตัวเลขเศรษฐกิจโดยเฉพาะตัวเลข Non-Farm ที่จะประกาศในค่ำคืนนี้ ตลาดคาดการณ์กันอย่างไรนะครับ แล้วก็จะส่งผลต่อการลงทุนสำหรับวันนี้อย่างไร ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนในตัวทองคำ SET50 Index Future แล้วก็ Single Stock Future นะครับ ก็จะอธิบายให้จบครบเดียวในคลิปนี้เลยครับเรามาดูการเคลื่อนไหวของตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐเมื่อวานนี้นะครับ เราจะเห็นครับว่าการเปิดเผยข้อมูลตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐเมื่อคืนนี้ มีการเปิดเผยข้อมูลออกมาดียกแผงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานประจำสัปดาห์ ตัวเลขการว่างงานในรายสัปดาห์เนี่ยดีขึ้นแต่ระดับสูงสุดในรอบ 17 เดือนนะครับ ขณะที่กระทรวงพาณิชย์ของสหรัฐก็เปิดเผยในส่วนของยอดขาดดุลการค้า ปรากฏว่ายอดขาดดุลการค้าในฝั่งสหรัฐก็มีสัญญาณของการปรับตัวลดลงต่ำกว่าที่มีการคาดการไว้อยู่ที่ระดับ 70,000.01 หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ออกมาค่อนข้างดีทีเดียวครับ นอกจากนี้ไม่ว่าจะเป็นตัวเลขยอดสั่งซื้อภาคโรงงานในฝั่งสหรัฐ ก็ยังคงมีสัญญาณของการขยับและก็การปรับตัวขึ้นนะครับ แนวโน้มดังกล่าวกลับไปหนุนให้ทิศทางตลาดหุ้นในฝั่งสหรัฐ มีสัญญาณของการขยับแล้วก็การปรับตัวขึ้นครับ ทองคำเมื่อวานนี้ก็ปรับฐานแล้วก็อ่อนตัวลงนะครับอย่างไรก็ตามครับไฮไลท์หรือว่าสิ่งที่นักลงทุนโฟกัสแล้วก็สนใจกันจริงๆ ก็น่าจะ มาจากในส่วนของการเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐ จริงๆแล้วเนี่ยจะสะท้อนให้เห็นถึงทิศทางแนวโน้มเศรษฐกิจของสหรัฐที่มีการเติบโตและก็ฟื้นตัวขึ้น แข็งแกร่งมากน้อยแค่ไหน แล้วก็ธนาคารกลางสหรัฐเอง จะสามารถถอนในส่วนของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจได้แล้วหรือยัง เพราะว่า FED เองกังวลนะครับว่าเศรษฐกิจที่มีการฟื้นตัวหรือมีการเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว อาจจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งครับที่ทำให้เกิดภาวะฟองสบู่ทางด้านเศรษฐกิจ หรือว่าเกิดความเสี่ยงทางด้านเศรษฐกิจเกิดขึ้นนะครับ เงินเฟ้อที่เร่งตัวมากเกินไป หรืออัตราการเติบโตทางด้านเศรษฐกิจที่เร่งตัวแรงเกินไป จะทำให้เศรษฐกิจของสหรัฐมีความเสี่ยงได้ครับ ปัจจัยดังกล่าวทำให้เฟดเนี่ยพยายามที่จะลดความร้อนแรงของเศรษฐกิจ โดยการถอนในส่วนของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจหรือว่าวงเงิน QE ลงนะครับ ในคืนนี้จะมีการเปิดเผยในส่วนของตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตร หรือว่าตัว Non-Farm นะครับ ซึ่งในส่วนของตัว Non-Farm เนี่ยเป็นการเปิดเผยข้อมูลตัวเลขเศรษฐกิจแค่เดือนละ1ครั้งเท่านั้นนะครับ ถามว่าทำไมตัวเลขเศรษฐกิจ Non-Farm คืนนี้ถึงสำคัญครับ เพราะว่าเป็นการเปิดเผย Non-Farm Payroll หรือตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรครั้งสุดท้าย ก่อนที่จะมีการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐในช่วงวันที่ 21 และก็ 22 กันยายนนี้นะครับ อีกประมาณ 3 อาทิตย์เท่านั้น ธนาคารกลางสหรัฐจะมีการประชุมกันครับ แล้วก็มีการคาดการณ์ในช่วงก่อนหน้าด้วยว่า ถ้าเฟดจะมีการปรับลดในส่วนของวงเงิน QE ลงจริง น่าจะมีการประกาศอย่างเป็นทางการในการประชุม ของวันที่ 21 และก็ 22 กันยายนนี้นะครับ แล้วก็จะเริ่มลดวงเงิน QE เนี่ยไม่ช่วงเดือนพฤศจิกายน ก็น่าจะเป็นเดือนธันวาคม ทั้งนี้ทั้งนั้นนักลงทุนก็ลุ้นกันครับว่าการประชุมของเฟดในครั้งนี้เฟดจะประกาศหรือไม่ประกาศนะครับ เพราะว่าท่าทีของคุณโจโรมพาวเวลในการประชุมที่แจ็คสันโฮต้องบอกเลยว่าคุณโจโรมพาวเวลเองก็ยังแสดงท่าทีไม่อยากจะปรับลดวงเงินกระตุ้นเศรษฐกิจ เพราะว่ามองความเสี่ยงต่อแนวโน้มเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐที่อาจจะยังคงได้รับผลกระทบจากการระบาดของโควิด -19 อยู่นะครับ ครับ ก็สวัสดีนักลงทุนทุกท่านนะครับ สวัสดีคุณทองสา สวัสดีคุณพเดช สวัสดีคุณธนัดดา สวัสดี คุณใหญ่วีรวัฒน์นะครับ แล้วก็สวัสดีนักลงทุนทุกท่านเลยนะครับ ที่เข้ามาทักทายกันครับ ทั้งนี้เนี่ยถ้าเรามาดูจากกราฟแล้วก็สไลด์นะครับ เราจะเห็นครับว่าตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรในปี 2021 ที่ผ่านมาเนี่ยมีสัญญาณของการขยับแล้วก็ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นนะครับ สะท้อนให้เห็นครับว่าการจ้างงานในฝั่งสหรัฐมีสัญญาณของการกระเตื้องแล้วก็ฟื้นตัวขึ้นอย่างชัดเจนเลยนะครับ ปัจจัยดังกล่าวเนี่ยทำให้ เฟดเองจะสามารถถอนหรือว่าปรับลดในส่วนของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจลงได้นะครับ เพราะว่าตัวเลขการจ้างงานมีสัญญาณของการฟื้นตัวเห็นไหมครับ ในช่วงต้นปี 2021 ตัวเลขการจ้างงานเนี่ยมีสัญญาณของการติดลบ เพราะว่าได้รับผลกระทบจากการระบาดของโควิด -19 นะครับ ในช่วงปลายปี 2020 ตัวเลขการจ้างงานมีสัญญาณของการปรับตัวลดลง และก็ drop ตัวลงมาติดลบด้วยนะครับ หลังจากนั้นครับตัวเลขก็ค่อยๆ มีสัญญาณของการกระเตื้อง แล้วก็มีการฟื้นตัวแล้วก็มีการขยับปรับตัวขึ้นมานะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรในฝั่งสหรัฐไล่ไปประมาณ 5 เดือน ก็มีความผันผวนแล้วก็มีการแกว่งตัวหรือมีการเหวี่ยงตัวค่อนข้างมากนะครับ อย่างเช่นตัวเลขในเดือนมีนาคมครับอยู่ที่ระดับ 916,000 ราย พอมา ดูในส่วนของเดือนถัดไปอย่างเช่นเดือนเมษายน พบว่าตัวเลขลดลงมาเหลือที่ระดับ 66,000 รายนะครับพอมาเดือนถัดไปตัวเลขก็ค่อยๆไต่ระดับขึ้นมาที่ 550,000 850,000 แล้วก็เดือนกรกฎาคมครับตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรทะยานกลับขึ้นมาสูงกว่าในช่วงของเดือนมีนาคมที่ระดับ 916,000 มาที่ระดับ 943,000 รายนะครับดังนั้นสำหรับเดือนนี้เลยครับนักลงทุนคาดการณ์ว่าตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรน่าจะอยู่ที่ระดับ 720,000 รายนะครับถ้าอยู่ในระดับดังกล่าวอยู่ในระดับ 700,000 ขึ้นไปถึงระดับ 800,000 เรามองว่าแนวโน้มที่ธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดเองอาจจะมีการคุมเข้มนโยบายการเงินในปีนี้นะครับต้องเน้นย้ำว่าปีนี้ ไม่ระบุว่าเป็นเดือนกันยาพฤศจิกาหรือธันวานะครับมีโอกาสเกิดขึ้นได้เพราะว่าตัวเลขเนี่ยยังคงอยู่ในระดับ 700,000 ขึ้นไปนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าตัวเลขของการจ้างงานภาคเอกชนเกินกว่าระดับ 800,000 ถึง 850,000 ตำแหน่งนะครับเรามองว่าตัวเลขดังกล่าวเนี่ยอาจจะทำให้เฟดมั่นใจมากขึ้นว่าเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐน่าจะมีสัญญาณของการขยับแล้วก็ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นนะครับแม้ว่าจะต่ำกว่าระดับ 940,000 ในเดือนที่ผ่านมาก็ตามนะครับแต่ว่าถ้าอยู่ในระดับ 800,000 ถึง 850,000 รายขึ้นไปนะครับมีลุ้นครับว่าเฟดเองอาจจะมีการส่งสัญญาณปรับลดวงเงิน QE ลงในช่วงเดือนพฤศจิกายนหรือว่าเดือนธันวาคมนะครับประเด็นดังกล่าวยังเป็นปัจจัยที่นักลงทุนในตลาดทองคำรอดูครับว่าทิศทางแล้วก็สัญญาณของตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรเนี่ยจะมีความแข็งแกร่งมากน้อยแค่ไหนนะครับถ้าแข็งแกร่งมากเพิ่มมากๆเลย 800,000 850,000 900,000 เนี่ยโอ้ย ต้องกังวลแล้วครับว่าวงเงิน QE อาจจะถูกลดลงหรือว่าอาจจะมีการประกาศในเดือนกันยายนก็คือการประชุมในปลายเดือนนี้แล้วก็จะเริ่มลดวงเงินลงในพฤศจิกาธันวานะครับแต่ถ้าตัวเลขอยู่ที่ระดับ 700,000 แล้วก็ไม่เกิน 750,000 รายหรือไม่ถึง 800,000 นะครับเรามองว่าเดือนกันยายนน่าจะยังไม่ได้มีการประกาศนะครับอาจจะไปประกาศเดือนพฤศจิกาแล้วก็เริ่มลดวงเงินในเดือนธันวาวงเงิน QE ลงในเดือนธันวาคมนะครับก็มีแกปหรือมีช่วงระยะเวลาครับให้ทองคำยังขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นได้ต่อนะครับดังนั้นความเร็วความช้าในการปรับลดวงเงิน QE ถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งครับที่ส่งผลต่อการลงทุนในตลาดเงินตลาดทุนนักลงทุนในตลาดทองคำนักลงทุนในตลาดหุ้นกลัวครับว่าวงเงิน QE จะถูกลดลงมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของเฟดจะถูกถอนลงนะครับก็เลยกังวล ไม่กล้าที่จะลงทุนมากหรือยังไม่กล้าที่จะมาไล่ซื้อนะครับแต่ถ้าตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรออกมาไม่ดี ความวิตกกังวลต่อการถอนหรือการลดในส่วนของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจออกไปเนี่ยก็น่าจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้นักลงทุนคลายความวิตกกังวลนะครับก็พูดง่ายๆว่าถ้าเดือนกันยายนหรือเดือนนี้เฟดไม่ประกาศปรับลดวงเงิน QE ก็มีลุ้นว่าเฟดอาจจะไปลดในส่วนของวงเงิน QE ลงในช่วงปลายปีเลยก็คือเดือนธันวาคมหรือว่าต้นปี 2022 หรือว่าต้นปีหน้าเลยนะครับก็ต้องดูกันต่อไปครับว่าตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรคืนนี้จะออกมาอย่างไรนะครับนอกจากตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรนะครับมีตัวเลขอีกตัวหนึ่งที่ FED ให้ความสนใจก็คืออัตราค่าจ้างเฉลี่ยต่อชั่วโมงค่าจ้างเฉลี่ยต่อชั่วโมงนะครับสะท้อนอะไรสะท้อนให้เห็นครับว่าทิศทางการจ้างงานที่มีตัวเลขการจ้างงานเพิ่มขึ้นเนี่ยคนที่ได้รับการจ้างงานเนี่ยมีความตึงตัวต่อภาวะการจ้างงานมากน้อยแค่ไหนถ้าการจ้างงานตึงตัวหรือว่าเกิดการแย่งกันของตลาดแรงงานใช่ไหมครับค่าจ้างแรงงานต่อชั่วโมงเนี่ยจะต้องขยับแล้วก็ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น ก็พูดง่ายๆว่าค่าจ้างหรือค่าแรงเนี่ยมันจะต้องเพิ่มแต่ถ้าเรามาดูกันจริงๆครับเราพบว่าย้อนหลังไปนะครับประมาณ5เดือนที่ผ่านมา ตัวเลขการค่าจ้างเฉลี่ยต่อชั่วโมงเนี่ยมีอัตราการปรับตัวขยายตัวหรือการเพิ่มขึ้นในอัตราที่ลดลงนะครับในส่วนของ ตัวเลขของเดือนมีนาคมนะครับเราจะเห็นว่า ค่าจ้างเฉลี่ยต่อชั่วโมงเนี่ย มีสัญญาณของการติดลบนะครับก่อนที่เดือนเมษายนจะมีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น 0.7% เพิ่มลดลงในส่วนของเดือนพฤษภาคมที่ระดับ 0.5% นะครับพอมาเดือนมิถุนายนเพิ่มเหลือ 0.3% แล้วก็เดือนที่ผ่านมาก็คือเดือนกรกฎาคมครับมีค่าจ้างเฉลี่ยต่อชั่วโมงเพิ่มแค่ระดับ 0.4% เท่านั้นเองนะครับอัตราการเพิ่มของ ค่าจ้างเฉลี่ยต่อชั่วโมงสำหรับเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาจะประกาศในคืนนี้ช่วงทุ่มครึ่งนะครับคาดการณ์ว่าจะขยับและปรับตัวขึ้นเพียงแค่ 0.3% อัตราเพิ่มของค่าจ้างเฉลี่ยต่อชั่วโมงในทิศทางที่ชะลอตัวลงหรือปรับตัวลดลงก็สะท้อนให้เห็นครับว่าการจ้างงานในฝั่งสหรัฐไม่ได้ตึงตัวนะเขาไม่ได้มีการแย่งจ้างงานกันจนเสนอค่าจ้างที่มีสัญญาณของการขยับแล้วก็การปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นก็เป็นสิ่งหนึ่งที่นักลงทุนจับตาแล้วก็เฟดจับตาเหมือนกันนะครับว่าถ้าอัตราค่าจ้างเฉลี่ยต่อชั่วโมงไม่ได้เพิ่มขึ้นเศรษฐกิจของสหรัฐก็อาจจะไม่ได้ดีจริงอย่างที่หลายคนคาดการณ์แล้วก็ประเมินเอาไว้ประกอบกับเดือนสิงหาคมต้องบอกเลยว่าสหรัฐเองถูกถล่มจากการระบาดของโควิด -19 นะครับโดยเฉพาะสายพันธุ์เดลต้าดังนั้นเดือนสิงหาคมเนี่ยเป็นตัววัดและว่า เดลต้าที่เข้าไประบาดในฝั่งสหรัฐจะส่งผลต่อเศรษฐกิจของสหรัฐมากน้อยแค่ไหนถ้าส่งผลต่อเศรษฐกิจของสหรัฐมากๆนะครับเรามองว่าอาจจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้ FED เองวิตกกังวลต่อแนวโน้มการถอนหรือการลดมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจออกไปนะครับแต่ว่าถ้าไม่ได้ส่งผลต่อเศรษฐกิจเลยการจ้างงานก็ดีค่าจ้างแรงงานก็เพิ่มอัตราการว่างงานก็ลดลงก็น่าจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้ FED มั่นใจที่จะถอนหรือลดมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจลงได้ครับทั้งนี้หากเรามา ย้อนดูไปนะครับอัตราการว่างงานในรายเดือนในฝั่งสหรัฐครับตั้งแต่ก่อนโควิด -19 มีการระบาดเห็นไหมครับตัวเลขเนี่ยอัตราการว่างงานต่อเดือนของสหรัฐอยู่ในระดับประมาณ 3% กว่าๆ 4% เท่านั้นเองนะครับแต่พอโควิด -19 เริ่มระบาดอัตราการว่างงานในฝั่งสหรัฐมีการขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้น บางเดือนเนี่ยมีการพีคไปที่ระดับ 14% กว่าๆนะครับก่อนที่จะมีวัคซีนแล้วก็อัตราการว่างงานในฝั่งสหรัฐเริ่มมีสัญญาณของการชะลอตัวแล้วก็ปรับตัวลดลงครับตัวเลขอัตราการว่างงานเดือนที่ผ่านมาหรือเดือนกรกฎาคมนะครับอยู่ที่ระดับ 5.4% สำหรับเดือนนี้คาดการณ์ว่าอัตราการว่างงานน่าจะทรงๆตัวครับก็น่าจะอยู่ระดับประมาณ 5.2% เป็นอัตราการว่างงานของเดือนสิงหาคมที่จะประกาศในค่ำคืนนี้นะครับดังนั้นแล้วถ้าดูจากค่าเฉลี่ยนะครับอัตราการว่างงานที่ระดับ 5-6% เนี่ยเรายังมองว่ายังคงสูงกว่าค่าเฉลี่ยก่อนที่จะเกิดสถานการณ์การระบาดของโควิด -19 ด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นทรายและก็สัญญาณตัวหนึ่งครับที่สะท้อนว่าตลาดมองยังไงแล้วก็เฟดมองยังไงนะครับมาดูในส่วนของกลยุทธ์การลงทุน ในส่วนของทองคำก่อนถึงจะถึงกลยุทธ์การลงทุนนะครับมีอีกหนึ่งปัจจัยที่อยากให้นักลงทุนจับตาดูครับก็คือในส่วนของ การเปลี่ยนแปลงหรือการผันผวนของตัวสกุลเงินดิจิตอลโดยเฉพาะในส่วนของตัวบิตคอยน์นะครับต้องบอกว่าทองคำเนี่ยถูกแรงกดดันขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นได้จำกัดครับเพราะว่าตัวบิตคอยน์เนี่ยมีการทะยานแล้วก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นมานะครับเมื่อวานบิตคอยน์ทะยานขึ้นมาที่ระดับ 50,000 ดอลลาร์นะครับถ้าคิดเป็นเงินบาทไทยก็ประมาณ 1,600,000 บาทต่อ1บิตคอยน์นะครับแต่ต้องบอกว่าทองคำก็ยังสามารถทรงตัวและก็รักษาระดับเอาไว้ได้ครับเพราะว่าจากระดับ 50,000 ของตัวบิตคอยน์เนี่ยมีแรงขายทำกำไรระยะสั้นสลับกลับลงมาในช่วงเช้าวันนี้นะครับอยู่ที่ระดับ 48,647 ดอลลาร์ต่อ1บิตคอยน์นะครับ การขยับหรือการทะยานขึ้นของบิตคอยน์เมื่อวานนี้นะครับทำให้ทองคำถูกกดดันขยับขึ้นได้ในระดับที่ค่อนข้างจำกัดแล้วก็มีการปิดตลาดในแดนลบด้วยนะครับทองคำเมื่อวานอ่อนตัวแล้วก็มีการย่อตัวลงมาประมาณ 5.39 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์หลังจาก 2 วันที่ผ่านมาขยับแล้วก็ปรับตัวบวกขึ้นมาได้ครับสินค้าทดแทนอย่างเช่นบิตคอยน์นะครับถือว่าเป็นสินทรัพย์อีกตัวหนึ่งที่กลับเข้ามาแย่งเม็ดเงินลงทุนในฝั่งตลาดทองคำออกไปครับถ้าบิตคอยน์ขึ้นต้องบอกเลยว่าทองคำอาจจะมีสัญญาณของการอ่อนตัวและก็การย่อตัวลงนะครับดังนั้นนักลงทุนที่เทรดระหว่างวันแนะนำครับให้ดูการเคลื่อนไหวหรือการแกว่งตัวของบิตคอยน์ประกอบการตัดสินใจลงทุนนะครับถ้าบิตคอยน์อ่อนตัวและร่วงลงมาวันนี้เราน่าจะเห็นการขยับแล้วก็การปรับตัวขึ้นต่อของราคาทองคำได้นะครับ จากกราฟเนี่ยเราจะเห็นครับว่าทองคำมีลักษณะหรือรูปแบบของการเคลื่อนไหวแกว่งตัวอยู่ในกรอบแคบนะครับสัปดาห์นี้ตั้งแต่เช้าของวันจันทร์จนถึงเช้าของวันศุกร์ราคาทองคำแกว่งตัวอยู่ในกรอบระดับการความกว้างของรายสัปดาห์นะครับมีโลแค่ 1,801 เหรียญระดับสูงสุดอยู่แค่ 1,823 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เท่านั้นเองนะครับราคาแกว่งตัวในลักษณะที่แกว่งตัวแคบแต่อย่างไรก็ตามครับจากทิศทางแล้วก็โมเมนตัมเราเห็นค่อนข้างชัดนะครับว่าราคาทองคำเนี่ยมีลักษณะหรือว่ามีรูปแบบของการเคลื่อนไหวในระยะสั้นในทิศทางขาขึ้นนะครับเพราะว่าราคายังแกว่งอยู่ในกรอบใน channel ที่เป็นทิศทางขาขึ้นได้อย่างแข็งแกร่งแล้วก็ก่อนหน้านี้ราคาทองคำเคลื่อนไหวในระยะกลางเป็นทิศทาง sideway down ราคาก็สามารถ breakout แล้วก็ผ่านกรอบที่เป็น channel ของทิศทาง sideway down ในระยะกลางขึ้นมาได้ด้วยนะครับทำให้ตอนนี้เนี่ยแม้ว่าราคาทองคำจะแกว่งตัวบวกบวกลบลบสลับกันนะครับแต่ก็ทำให้แนวโน้มและโมเมนตัมในระยะสั้นของราคาทองคำเป็นบวกนะครับกลยุทธ์การลงทุน YLG ยังแนะนำเป็นลักษณะของการเข้าซื้อครับหากราคาอ่อนตัวและย่อตัวลงมาไม่หลุดแนวรับในโซน 1,801 เป็นโลของสัปดาห์นี้ถึงแนวรับบริเวณ 1,796 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับเป็นแนวรับเป็นลักษณะของการตีกรอบและก็ channel ระยะสั้น ถ้าไม่หลุดระดับดังกล่าวยังแนะนำเข้าซื้อทองคำไม่ว่าจะเป็นทองคำแท่งGold Online Future นะครับ หรือว่าจะเป็นในส่วนของการลงทุนระยะสั้นหวังทำกำไรจากการขยับแล้วก็การปรับตัวขึ้นแล้วก็ลุ้นการเปิดเผยตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรซึ่ง consensus เนี่ยคาดการณ์ว่าจะอยู่ที่ระดับ 720,000 รายนะครับถ้าเป็นไปตามที่ตลาดคาดการณ์เราก็มองว่าน่าจะทำให้ราคาทองคำมีโอกาสขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นได้ต่อนะครับถ้ามาดูแนวโน้มของค่าเงินบาทในวันนี้นะครับต้องบอกว่าค่าเงินบาทอ่อนค่ากลับเข้ามาหนุนด้วยนะครับอ่อนตั้งแต่เมื่อวานแล้วเมื่อวานอ่อนค่า10สตางค์วันนี้เนี่ยอ่อนค่าอีกประมาณ 10-15 สตางค์นะครับเรามองว่าค่าเงินบาทถ้าอ่อนค่ายืนเหนือระดับ32บาท49สตางค์ได้มีแนวโน้มอ่อนค่าต่อไปที่ระดับ32บาท58สตางค์นะครับก็ถ้าเป็นการ convert หรือการแปลงมาเป็นราคาทองคำแท่ง 96.5 นะครับโซนแนวรับ 1,800 ถึง 1,796 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ก็จะอยู่ที่ 27,600 บาทต่อบาททองคำเป็นจุดเข้าซื้อและก็เป็นจุด stop loss นะครับสำหรับตัว Gold Online ในตลาด TFEX GOU21 มีส่วนต่างกับ Gold Spot 1 เหรียญนะครับก็ 1796บวก1เป็น 1797 เป็นจุดเข้าซื้อแล้วก็เป็นจุด stop loss นะครับสำหรับแนวต้านประเมินไว้บริเวณ 1,823 เป็นระดับสูงสุดของสัปดาห์นี้นะครับถ้าขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นไปไม่ผ่านแบ่งขายเพื่อลดความเสี่ยงผ่านได้ไปรอรุ้นต้านสำคัญเป็นระดับสูงสุดของเดือนกรกฎาคมระดับสูงสุดของเดือนสิงหา 1,833 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับก็ต้องดูแล้วว่าแรงซื้อในฝั่งตลาดทองคำจะมากน้อยแค่ไหนถ้าไม่ผ่านระดับสูงสุดในเดือนสิงหาในเดือนกรกฎาคมก็ขายลดความเสี่ยงเล่นรอบออกมานะครับ แต่ถ้าผ่านได้มองต้านถัดไปบริเวณ 1,849 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เป็นฐานของราคาทองคำที่เขาเกิดจังหวะหลุดลงมาในช่วงเดือนพฤษภาคมแล้วเกิดการอ่อนตัวและก็การย่อตัวพักฐานลงมานะครับถ้า ราคาขยับและปรับตัวขึ้นไปใกล้ระดับดังกล่าวในระยะสั้นเนี่ยเรามองว่าจุดที่เขาหลุดลงมาจะมีแรงขายเพิ่มขึ้นเพราะว่าคนที่ยังไม่ได้ขายทองคำออกมาก็จะเริ่มทยอยแบ่งทองคำออกขายที่ระดับดังกล่าวเพิ่มมากขึ้นนะครับแนวต้านนะครับสำหรับตัวทองคำแท่ง 96.5 1833 ก็ 28,200 ครับ 1849 28,450 บาทต่อบาททองคำนะครับถ้าเป็น GO ก็อยู่บริเวณ 1,834 แล้วก็ 1,850 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับมาดูทิศทางตลาดหุ้นของไทยแล้วก็สถานการณ์การระบาดของโควิด -19 ในไทยหน่อยครับก็จะสะท้อนให้เห็นถึงทิศทางการลงทุนเม็ดเงินฟันโฟที่จะไหลเข้ามายังตลาดเงินตลาดทุนของไทยแล้วก็ส่งผลต่อค่าเงินบาทด้วยนะครับสถานการณ์การระบาดของโควิด -19 ถือว่าอยู่ในระดับทรงตัวครับตัวเลขอยู่ที่ระดับ 14,000 ปลายๆนะครับมาหลายวันติดต่อกันยอดผู้เสียชีวิตก็ต่ำกว่าระดับ300รายหลายวันทำการติดต่อกันถ้าเราดูจากกราฟจากสไลด์เนี่ยเราจะเห็นว่ากราฟเริ่มโค้งลงในลักษณะของจำนวนยอดผู้ติดเชื้อรายใหม่แล้วก็ผู้เสียชีวิตรายใหม่นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจำนวนยอดผู้รักษาหายครับเป็นลักษณะของการทรงตัวรักษาระดับเอาไว้ที่ 18,262 รายแต่สิ่งที่น่าวิตกกังวลครับก็คือในส่วนของจำนวนการตรวจหาเชื้อเห็นไหมครับ กราฟด้านล่างที่เป็นสีน้ำตาลอ่อนๆอยู่ที่ระดับ 45,664 รายมีการตรวจเชิงลุกหรือตรวจค้นหาเชื้อลดลงนะครับหลายคนก็เลยกังวลครับว่าอ้าวอย่างนั้นจำนวนยอดผู้ติดเชื้อรายใหม่ที่ปรับตัวลดลงแล้วก็จำนวนยอดผู้เสียชีวิตรายใหม่ที่ทรงตัวอาจจะมาจากจำนวนการตรวจหาผู้ติดเชื้อรายใหม่ในรอบ7วันทำการที่ผ่านมาเนี่ยมีสัญญาณของการชะลอตัวหรือลดตัวลงหรือเปล่าถ้าตรวจน้อยก็จะพบผู้ติดเชื้อรายใหม่น้อยนะครับแต่ว่าอาจจะทำให้จำนวนยอดผู้เสียชีวิตรายใหม่เนี่ยมีแนวโน้มขยับแล้วก็ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นในอนาคตได้ก็อาจจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กลับมากดดันการลงทุนในตลาดเงินตลาดทุนของไทยในอนาคตได้เหมือนกันนะครับแล้วก็อาจจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งถ้านักลงทุนต่างชาติชะลอในส่วนของการเข้าซื้อตลาดหุ้นลงค่าเงินบาทก็จะมีโอกาสอ่อนค่าหรือมีโอกาสขยับขึ้นนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้าเรามาดูจากกราฟการเคลื่อนไหวของตัว SET50 Index Future หรือทิศทางตลาดหุ้นของไทยนะครับเป็นหุ้น50ตัวใหญ่เรายังพบว่า5วันทำการที่ผ่านมาครับ ตัว SET50 Index Future มีการทำ New High หรือสร้างระดับสูงสุดครั้งใหม่อย่างต่อเนื่อง แม้ว่าจะมีแรงขายทำกำไรระยะสั้นสลับกลับลงมานะครับ แต่ว่าดัชนีก็ยังสามารถเคลื่อนไหวและก็แกว่งตัวอยู่ในกรอบในทิศทาง sideway up ได้นะครับ เมื่อวานนี้ดัชนีก็ทะยานแล้วก็ปรับตัวขึ้นบวกได้ประมาณ 9.89 จุด ปิดตลาดไปใกล้กับระดับสูงสุดของวัน High เมื่อวานเนี่ย 999 จุด ขึ้นไปทดสอบประมาณระดับ 1,000 จุดนะครับ ก่อนที่จะย่อตัวแล้วก็กลับมาปิดที่ระดับ 995 จุดนะครับสำหรับตัว SET50 ต้องบอกว่าทิศทางและโมเมนตัมแรงดีไม่มีตกนะครับ ปรากฏว่าเมื่อวานนี้แม้ว่าค่าเงินบาทจะอ่อนค่าครับ นักลงทุนต่างชาติเนี่ยยังกลับเข้ามาซื้อสุทธิในฝั่งตลาดหุ้น 3,342.82 ล้านบาท นักลงทุนตลาดในกลุ่มสถาบันนะครับ เข้ามาซื้อสุทธิในฝั่งตลาดหุ้น 810.35 ล้านบาท แต่ว่านักลงทุนในกลุ่มสถาบันเนี่ยเข้ามา square position หรือว่า short สุทธิในตลาด TFEX 6,360 สัญญา แต่ว่านักลงทุนต่างชาติซื้อสุทธิทั้งในตลาดหุ้นและก็ซื้อสุทธิทั้งในตลาด TFEX นะครับ 4,224 สัญญาครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นในทิศทางตลาดหุ้นของไทยเองในวันนี้นะครับ นักลงทุนจับตาสถานการณ์การเมืองภายในประเทศครับ เพราะว่ามีการอภิปรายไม่ไว้วางใจเป็นวันสุดท้ายแล้วก็จะมีการโหวตด้วยนะครับ มีกระแสข่าวว่าเกิดความวุ่นวายในพรรคพลังประชารัฐ แล้วก็จะมีเกมในส่วนของการโค่นนายกรัฐมนตรีนะครับ เป็นกระแสข่าวออกมา นักลงทุนก็เลยจับตาดูว่าจะเกิดอุบัติเหตุทางการเมืองหรือเปล่านะครับ ซึ่งวันนี้เองเนี่ยพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและก็หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐนะครับ มีเรียกประชุมสสพรรคในเวลาบ่ายโมงของวันนี้นะครับ ก่อนที่จะมีการโหวตเสียงลงมติ ลงคะแนนญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับ ก็เป็นการเมืองในไทยนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าจะส่งผลต่อค่าเงินบาท แล้วก็ส่งผลต่อทิศทางของหุ้นขนาดใหญ่นะครับ ถ้าการเมืองมีเสถียรภาพ ค่าเงินบาทจะแข็งค่า หุ้นที่ผูกกับการเมืองในประเทศก็มีโอกาสขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นครับ แต่ว่าหุ้นตัวไหนที่เกี่ยวพันกับเสถียรภาพทางการเมืองก็อาจจะมีความผันผวนตามสถานการณ์การเมืองในประเทศที่มีความผันผวนตามไปด้วยนะครับ นอกจากนี้วันนี้เป็นวันศุกร์นะครับ หลายคนจับตาสถานการณ์การชุมนุมประท้วงหรือว่าม็อบนะครับ ซึ่งจะมีม็อบร่วมของธรรมศาสตร์ แล้วก็การชุมนุมของกลุ่มรีเดนในวันศุกร์แล้วก็วันเสาร์นี้ อย่างหลายฝ่ายยังกังวลว่าสถานการณ์การชุมนุมอาจจะมีแนวโน้มรุนแรงนะครับ ประเด็นดังกล่าวยังถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่อาจจะกดดันให้ตัวดัชนี SET50 Index Future ของไทยเนี่ย ขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นได้จำกัด หลังจากที่ขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างร้อนแรงในช่วงวันก่อนหน้านะครับทางนี้ YLG ยังแนะนำว่าถ้าตัว S50U21 อ่อนตัวและย่อตัวลงมา ให้ใช้แนวรับระดับ 988 982 นะครับ เป็นกรอบและก็ channel ตามแนวรับต่างๆ เป็นลักษณะของการเข้าซื้อครับ ลงทุนระยะสั้นเพื่อลดความเสี่ยงนะครับในช่วงสุดสัปดาห์ แล้วก็ตลาดเงินตลาดทุนในฝั่งสหรัฐจะปิดทำการ เนื่องในวัน Labor Day หรือวันตลาดแรงงานด้วยนะครับ ก็ขายออกมาก่อนก็ได้ครับ โดยใช้แนวต้านระดับ 1,000 ถึง 1,003 จุด เป็นจุดพิจารณานะครับ ถ้ายังไม่ผ่านก็กลับมาถือเงินสดหาจังหวะที่ดัชนีอ่อนตัวและย่อตัวลงมาบ้าง เข้าซื้อใหม่เพื่อเป็นการลดความเสี่ยงนะครับ ในส่วนของตัว Single Stock Future นะครับ วันนี้ YLG แนะนำหุ้นในส่วนของตัว JMT Network Service จำกัดมหาชนนะครับ JMT เนี่ยดำเนินธุรกิจติดตามเร่งรัดหนี้สิน บริการทวงหนี้นะครับ แล้วก็นำหนี้เนี่ยมาบริหาร แล้วก็มีการให้บริการสินเชื่อเช่าซื้อรถยนต์นะครับ ต้องบอกว่าตัว JMT เนี่ยเป็นบริษัทลูกที่แยกออกมาจากตัว JMart นะครับ JMT มีการประกาศจัดสรรหุ้นเพิ่มทุน ซึ่งเป็นปัจจัยบวกเฉพาะตัวนะครับ เสนอขายให้กับผู้ถือหุ้นเดิมตามสัดส่วนการถือหุ้นที่ผู้ถือหุ้นแต่ละรายถืออยู่นะครับ หรือเราเรียกกันว่าตัว RO นะครับ ก็จะมีการออกหุ้นดังกล่าวเนี่ยไม่เกิน 240,963,856 หุ้นนะครับ ในราคา 41.50 บาท ก็จะเห็นว่า JMT ตอบรับในเชิงบวกขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นมาโอ้อย่างร้อนแรงในช่วงหลายวันที่ผ่านมาเลยนะครับ ทั้งนี้เนี่ยถ้า JMT ระดมเงินทุนจากโครงการดังกล่าวได้นะครับ น่าจะมีเงินทุนหมุนเวียนเพิ่มประมาณ 10,000 ล้านบาท ก็น่าจะไปลงทุนในส่วนของการบริหารจัดการหนี้ด้อยคุณภาพ แล้วก็นำไปลงทุนเพิ่มนะครับ นอกจากนี้quarter 2ตัว JMT ผลประกอบการดีเยี่ยมทีเดียวครับ โดดเด่นกำไรสูงถึง 232.25 ล้านบาท ปรับตัวเพิ่มขึ้น 44.53% year on year นะครับ ครึ่งปีแรกเนี่ยทำกำไรได้สูงถึง 565.71 ล้านบาท ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นถึง 113.09% เมื่อเทียบกับ year on year หรือว่าปีที่ผ่านมานะครับ ดังนั้นทิศทางและโมเมนตัมรวมทั้งพื้นฐานของตัว JMT ยังคงน่าสนใจในการลงทุนนะครับ เรามองว่าถ้า JMT สามารถเคลื่อนไหวอยู่เหนือแนวรับในโซนระดับ แถวแถว 47 48 บาท 47 บาท 50 สตางค์ได้นะครับ ก็สามารถเข้ามาเปิด long position ตัว JMT U21 ได้นะครับ ให้ stop loss หรือตัดขาดทุนถ้าหลุดระดับ 42 บาท 25 สตางค์นะครับ ทางนี้ถ้า JMT ขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นไปต่อ ให้ดูแนวต้านแรกในโซนระดับ 49 บาทถึง 49 บาท 50 สตางค์ครับ ว่าจะมีแรงซื้อดันให้ผ่านในส่วนของระดับดังกล่าวขึ้นไปได้ไหมนะครับ ถ้าผ่านได้ก็ลุ้นการทดสอบต้านถัดไปในโซนระดับ 50 บาท 25 สตางค์ถึงระดับ 50 บาท 75 สตางค์นะครับ ก็เป็น Single Stock Future ตัวหนึ่งที่มีปัจจัยพื้นฐานดีๆนะครับ น่าสนใจลงทุนในช่วงนี้นะครับ ในช่วงนี้ทาง YLG ก็ยังมีโปรโมชั่นดีๆเช่นเดิมครับ ถ้าเป็นฝั่งทองคำแท่งเนี่ย ตอนนี้วางเงินประกันขั้นต่ำลดลงมาจาก 100,000 บาทเหลือ 50,000 นะครับ ซื้อขายทองคำแท่ง 99.99 ได้สูงสุด 1 กิโล ทองคำแท่ง 96.5 ได้สูงสุดถึง 60 บาทนะครับ ถ้าสนใจรับสิทธิ์โปรโมชั่นดังกล่าวก็โทร 026879888 ในฝั่งตลาด TFEX นะครับโบรกเกอร์ในตลาดอนุพันธ์ของไทย ตอนนี้ลด ค่าคอมมิชชั่นลงตั้งแต่สัญญาแรกสูงสุด 80% นะครับ ก็ สนใจลงทุนกับ YLG หรือศึกษาการลงทุนในตลาด TFEX เพิ่มเติมก็โทร 02-687-9999 จะสแกน QR Code ที่หน้าจอทักไลน์เข้ามาก็ได้หรือทัก inbox เข้ามาก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ Marketing เจ้าหน้าที่การตลาดคอยให้คำแนะนำการลงทุนเป็นที่ปรึกษาทางด้านการลงทุนให้กับนักลงทุนนะครับสำหรับวันนี้นะครับอย่าลืมต้องจับตาแล้วก็ติดตามนะครับในส่วนของการเปิดเผยตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรนะครับ คืนนี้ 1 ทุ่ม 30 นาทีอัตราการว่างงานแล้วก็รายได้เฉลี่ยต่อชั่วโมงเป็นข้อมูลภาคแรงงานในฝั่งสหรัฐประจำเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานะครับ 2 ทุ่ม 45 นาทีเป็นการเปิดเผยดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อ PMI ภาคการผลิตขั้นสุดท้ายนะครับแล้วก็ 3 ทุ่มจะเป็นไฮไลท์อีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างมีความสำคัญเหมือนกันก็คือ ISM จะมีการเปิดเผยดัชนี PMI ภาคบริการประจำเดือนสิงหาคมทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะสะท้อนให้เห็นถึงทิศทางแนวโน้มเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐในเดือนสิงหาคมที่ชัดเจนมากขึ้นและก็นักลงทุนจะใช้ข้อมูลดังกล่าวไปตีความและก็ถอดความเกี่ยวกับแนวโน้มการปรับเปลี่ยนนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐในระยะถัดๆไปนะครับ ก็อย่างไรแล้วก็ขอขอบคุณ ทุกการกดไลค์กดแชร์นะครับขอขอบคุณทุกคำทักทายครับ สวัสดีคุณพัชชานนท์นะครับสวัสดีคุณอรวรรณแล้วก็สวัสดีนักลงทุนทุกๆท่านเลยนะครับที่เข้ามาทักทายกันยังไงก็ขอให้โชคดีในการลงทุนนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามอย่างเสมอมานะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ